สามกีบรับไม่ได้ถล่มน้องลูกหนังหลังได้ดีเป็นนักร้องเกาหลี เป็นอีกหนึ่งวัยรุ่นไทยที่เตรียมไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในวงการเพลงเกาหลีใต้อีกหนึ่งคนสำหรับสาวสวยหน้าเก๋ ลูกหนังศรีตลาวงกระจ่างทายาทคนบันเทิงคุณภาพของตัวสรัญยูวงกระจ่างกับเปิ้ลหัทยาวงกระจ่างที่ล่าสุดค่ายเพลง Grand Line Group ได้ประกาศเตรียมเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ชื่อวง H1 Key ที่จะเปิดตัวในวงการ K-POP ปี 2022 โดยมีสมาชิกทั้ง 4 คนได้แก่ลูกหนัง ชินยอง เยจิน และซึงฮอน ซึ่งหลังจากมีข่าวนี้ทำเอาแฟนเพลง K-POP และคนบันเทิงในเมืองไทยต่างร่วมแสดงความยินดีกับน้องลูกหนังกันอย่างมากที่จะเป็นนักร้องสาวในนามคนไทยไปสร้างชื่อเสียงอีกหนึ่งคนหลังจากที่น้องลูกหนังได้ซุ่มฝึกซ้อมอย่างหนักจนได้เข้าสู่วงการเพลง K-POP ตามความฝันที่ตนเองนั้นตั้งใจมาโดยตลอดแต่งานนี้กลุ่มสามกีบคลั่งการเมืองกลับแสดงอาการไม่พอใจเป็นอย่างมากและได้นำเรื่องราวทางการเมืองในอดีตมาเป็นจุดโจมตีลูกหนังศรีตลาอย่างหนักหน่วงและต่างพร้อมใจกันแบนผลงานของน้องลูกหนังอย่างเต็มที่จนสามารถปั่น Twitter ตามสไตล์ที่เคยทำมาพร้อมสร้างวาทกรรมด้วยการติดแฮชแท็กแบนลูกสลิมจนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ความถล่มของกลุ่มสามกีบคลั่งการเมืองยังไม่หยุดเพียงเท่านี้เพราะหลังจากที่คนบันเทิงต่างไปร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องลูกหนังหลายคนต่างถูกลิสต์รายชื่อเพื่อถูกแบนเป็นคนต่อไปอีกด้วย